โอ้โฮ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ในคลิปนี้นะคะ พี่ก้องนะคะ หรือว่าพี่น้องชาวไทยนะคะ ก็พาน้องหอมมาเที่ยวที่ดอยผาหมีนะคะ ซึ่งจะไปกินอาหารที่มันแปลกหูแปลกตาที่น้องหอมยังไม่เคยกินนะคะ เป็นร้านที่เขาบอกว่าต้องใช้ไม้ไผ่หรือว่าใบตองกินข้าวนั่นเองนะคะ
หอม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 มาเข้ามาเร็ว รถมา หอมรีบมาเร็วรถมาแล้ว
ต้องไปดูต้องไปดู <chuckles> ต้องไปดูนะคะ หน้าร้านก็คือจะแปลกๆนิดนึงนะคะ จะมีน้ำเต้าหรือว่าพวกอ่าอะไรที่แบบทำด้วยไม้อะไรอย่างงี้นะคะอ่าเดี๋ยวกลับกล้องดูกันนะคะ
ที่นี่ค่ะ
นี่นะคะทางเข้าร้านนะคะ
อันนี้ลาชูใช้ทำกับข้าว
ว้าวมีน้ำเต้าน่ารักจังเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นร้านอาข่าหรือว่าลาหูคะ
ละ ละอาหารอาขาค่ะ
อาข่าใช่ไหมคะ
อาหารชนเผ่าอาขาค่ะ
อ๋อ พี่ พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ มีร้านชื่อว่าอะไรคะ
ร้านโอโซนผาหมีค่ะ
โอโซนผาหมีโอเค
ค่ะ
โอ้ อ๋อ ทีแรกนึกว่ามีเฉพาะที่นั่งตรงนี้นะคะ ต้อง
ค่ะร้านเดียวกันค่ะค่ะ
นั่งด้านบนได้ด้วย ขอบคุณค่ะ
มีหมวกกับเสื้อชนเผ่าให้ใส่ถ่ายรูปฟรีนะคะ
อ๋อถ่ายรูปฟรี โอ้ น่าสนใจนะคะ <chuckles> นี่นะคะ มี เอ่อ ชุดเชื่อ เสื้อผ้าชนเผ่าอาข่าให้ อ่า ตกแต่งสามารถถ่ายรูปได้นะคะ อ้าว ใบตอง อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
ห้องน้ำลงบันไดนี่ขวามือข้างล่างสุดเลยค่ะ
อืม อันนี้ใบตองใช้ในการกินข้าวใช่ไหมคะ
อ่าใบตองนี่เอาไว้ปูโต๊ะค่ะ ปูโต๊ะให้ลูกค้าแล้วก็เอาไว้ห่อข้าวค่ะ
อ๋อ ปูโต๊ะ ห่อข้าว แล้วก็ปูโต๊ะนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ โต๊ะกินข้าวก็ดูแปลกหูแปลกตาดีนะคะ เป็นสร้างมาจากไม้นะคะ น่าจะไม้ไผ่นะคะ นี่ อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะที่นั่งนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะ ดู อ่า เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะมุมในนะคะ เป็นอะไรที่แปลกจังเลยนะคะ
นั่งละ
เขาบอกว่าเป็นร้านอาข่า
ร้านเอ่อ
อ่า ของกินอาข่า
อาหารอาขา
ค่ะ
เป็นครับ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีครับ ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ
อ่าวันนี้จะได้มากินของแปลกนะคะ
มีอะไรแนะนำไหม
โดยที่ใช้ใบตองแบบในรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องลองดูนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องหอมได้มานั่งที่โต๊ะเรียบร้อยนะคะ ก็อยู่ในระหว่างรอกับข้าวนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็รอดูกันนะคะ
ไปไหนอะไอ้เยนูอะ
ว่าเมนูหรือว่าอาหารกับข้าวที่นี่นะคะ ที่เขาฮิตกันมากินนะคะ
อ่าอ่าแกะแกะดิ
น้องหอมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาหารที่เขาใส่ใบตองนั้น อ่า เป็นจะเป็นอาหารอาข่านะคะและส่วนตัวเองก็ไม่เคยกิน
ห้าสิบ สองร้อยก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอบคุณ
ยังไม่เคยกินอาหารรสชาติอาข่ามาก่อนเลยนะคะ
เพราะผมยังไม่ได้ หมด
และอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะได้กินอาหารอาข่านะคะ
อ่าไว้ก็ค่อย
ไม่รู้ว่าเราต้องใช้มือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องรู้
ไม่ต้องมือ
ไม่ใช้เหรอคะ
ก็รู้สึกไม่ต้องใช้มือ
<chuckles> นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูต้องดูนะคะ แล้วก็รอชิมอาหารรสชาติของพี่น้องชาวอาขาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ อ่าตอนนี้เมนูกับข้าวของเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่จะเป็น
อ่าเดี๋ยวมาดู
น้ำพริกนะครับ
น้ำพริก
ครับน้ำพริก
อ๋อ
น้ำพริกอาข่า
น้ำพริกอาขาอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นปลาสิบสองปันนาครับ
ปลาสิบสองปันนา โอ้โห <laughs> มาสักไกลเลยนะคะปลาตัวนี้
อันนี้ อันนี้ของธรรมศาสตร์อะเลย
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือไก่ผาหมีครับ
อ๋อ
ไก่อะไรนะคะ
ไก่ผาหมีจะเป็นไก่บ้านนะครับ
ไก่ผาหมี อ่า จะเป็นชื่อชื่อของดอยที่นี่นะคะ
ชื่อของเขา
ไก่ผาหมี แต่เป็นไก่บ้านนะคะ นี่ อันนี้น้ำพริกอาขาและปลาสิบสองปันนานะคะ มาไกลเลยนะคะ <laughs> ปลาตัวนี้ว่ายน้ำมาไกลเลย <laughs> นี่นะคะ แปลกดีนะคะ แปลกสำหรับน้องหอมด้วยนะคะ ถ้าพี่น้องชาวไทยนี่ก็ยิ่งไปไกลเลยนะคะ ขนาดน้องหอมอยู่บ้านนอกยังไม่รู้จักอาหารเหล่านี้เลยนะคะ
มองอยู่เลย
นี่นะคะ
เป็นคำ
เดี๋ยวมาถามอ่ามิสมิสตะวันใช่ไหมคะ
มิสเตอร์วัน
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ อ่าอาหารแตกต่างจากกรุงเทพไหมคะ
Oh yeah, different, totally different,
งงงงมากเลยค่ะ
different.
พูดภาษาไทยภาษาไทยแปลแปลพูดอังกฤษแปลภาษาไทยด้วยได้ไหม
<laughs> เพราะว่ามิมิสเตอร์ตะวันเป็นเอ่อเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนมากก็จะพูดภาษาอังกฤษ แต่น้องหอมไม่เข้าใจค่ะ
เฮ้ยน่าสนใจน่า
งั้นงั้นต้องพูด
<laughs> น่าสนใจค่ะ <laughs> แตกต่างไหมคะ
สนใจน่าสนใจ แต่แตกต่าง
แตกต่าง
totally แตกต่างกันมากๆใช่
อันนี้คือเป็นอาหารบนดอยนะคะ ค่ะ แล้วพี่พรเป็นไงบ้างคะ
แปลก
รสชาติพอใช้ได้ไหมคะ
อืม
ถูกปากไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ไหม บอกไม่ออกจริง
ใช้ได้
เพราะว่ามันเป็นอาหารที่แปลกที่แบบว่าไม่เคย
อืม
เราไม่เคยกิน
กิน อ่าใช่ค่ะ
ใช่ใช่
มันก็เลยบางอย่างอร่อย
ค่ะ ก็แล้วแต่บางอย่างเนาะ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่เราไม่เคยกินด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ที่เราไม่เคยใช่
ปะเทาเป็นจื้อบางพอเขาภาคหวานหวะ
โอ้ขอฟักอันนี้หวานหวานไอ้ช่างของมันที่ที่
หวาน อา
ป่า
อืม
ก็มาเป็น ป่าก็หวานอันพึก
อืม
เอออันนี้ต้องเป็น สุ่มยำอันนี้เขาห้อง
อ๋อผักกาดส้มโคไซเนอร์ว่ะ
ผักกาดสมกะอืมอืม
อ๋อ
อ่า
ผักกาดสม
ปลา
อ่า หวานนะคะหวานนะแปลว่าอร่อย
น้ำพริก นี่อร่อย
<laughs>
น้ำพริก
น้ำพริก
อืม
อร่อยเนาะวะเทาเนาะ
เออ อร่อยหมด
นี่ปลาตะเพียน
เออเดี๋ยวก็นึกไก่มึงอันนี้เป็นของที่โกผาหมี
ค่ะ อ่า ที่ที่ดอยผาหมีใช่
อ่า อร่อยผาหมีอันนี้โอ้อร่อยจริงๆอันนี้ทำธรรมชาติ
อืม อร่อยอร่อย วะเท่า
อ๋อ
ยกมือจะเนี่ยอร่อยอร่อยต้อง
อร่อยอร่อยธรรมชาติ
เออเยี่ยมเยี่ยม
ยกมือแบบนี้
ธรรมชาติ
เยี่ยม
อ่า
เออเออเออเรียบร้อยธรรมชาติ
โอเค
ผักสดเขาเรียกเรียกผักอะไรอ่ะ
อ่า พี่ก้องล่ะคะ เป็นไงบ้างคะ
ประทับใจครับอาหารที่นี่เป็นคือ ใฝ่ฝันอยู่แล้วอยากจะมาลองทานดู
ค่ะ
อาหารอาขานะฮะเป็นชนเผ่าเผ่า
ค่ะ
ราคา
หนึ่งเนี่ย
อร่อยอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอาหารอะไรบ้างอาหารที่เขากินน่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเขาทานแล้วแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
มันเขาทานได้แล้วมันอร่อยแล้วเนี่ยพี่ทานเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยไอหมูหม่าล่าก็อร่อยนะฮะแล้วก็ เอ่อตัวไข่เจียวรากชูปลาสิบสองปันนาไก่อะไรเงี้ยก็คือรสชาติทานได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นรสจืดๆกลางๆไม่
ดูอันนี้สิ
ไม่ค่อยแบบเผ็ดมากไม่นอกจากตัว
อาหมูหม่าล่าค่ะ
เอ่อหมูหม่าล่าก็จะเผ็ดนิดนึงต้องถ้าคนแบบไม่กินเผ็ดเลยก็จริงๆก็ทานได้นะมันไม่เผ็ดมาก
ค่ะ ค่ะ
อืมไม่เผ็ดมาก
ครับ
ถ้าถามให้ถูก เอ่อ ถ้า ถ้าถามว่าถูกใจพี่ ถูกใจไหมคะ หรือว่า
ถูกใจเพราะอยากมา <chuckles> พี่อยากมาอยู่แล้วครับเออ
อ๋อ โอเค <chuckles> แล้วเคยทานไหมคะ อาหารอาข่าแบบนี้อ๋อ
ไม่เคยครับ เคยดูแต่ใน YouTube ที่ทาง ฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยเขามีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสียงเหมือนฝนตกเป๊ะเลย
อา ไม่ใช่ค่ะ <chuckles> ข้างบนมัน
อ๋อ
อากาศมันร้อนนะคะ
เหรอฮะอ๋อ
อาแล้วน้องหอมเป็นไงบ้างคะ
ครับน้ำหอม
อืมอาหารมันแปลกดี
รสชาติ
ไม่เคยเห็นจริง
เออ
ค่ะ และถูกปากไหมคะอาหาร
ๆถูกปาก อร่อยมาก
แต่อันนี้เป็น
อ่า ตอนนี้นะคะก็ถึงตาน้องหอมแล้วนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้ชิม
เพราะว่ายังจะให้คำสัมภาษณ์ไม่ได้ เพราะตัวเองยังไม่ได้ชิมนะคะ <chuckles> เพราะว่าเป็นอาหารและก็ของกินที่แปลกสำหรับน้องหอมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารของคนชาว เอ่อ คนชนเผ่าอาข่านะคะ พี่น้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ชาวเขาเนาะ ประมาณนี้นะคะ
เจ้าเขาอะแต่
อืม
มันเจ้าเขา
ตอนเนี้ยคือแค่ข้าวอย่างเดียวนะคะ มัน เขาผสมข้าวเหนียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มันจะเหนียว ๆ นุ่ม ๆ ได้กลิ่นหอม เพราะว่ามันเป็นข้าวกล้องนะคะ อืม
คนอยู่นิดหน่อย
หนูคิดว่าข้าวนี้น่าจะเป็นข้าวดอยที่เขาปลูกบนดอย หนูคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ เพราะว่าพี่น้องชาวอาข่าเขาชอบกินข้าวแบบนี้
อืมเขาร้อยอันนี้เขา
อืม
เนาะ
ร้อยนะ
อืม ก็ว่าถึงมีน้ำ
เขาห้าวอ่ะผู้มองเขาห้าว
เหนียว ๆ ข้าวห้าว
เออ
อืม
อืม
ข้าวข้าว
แต่อันนี้อร่อยนะ
เออเขาห้าวโค
ข้าวยังจะเหนียวเหนียวไง
อันนี้อร่อย
ค่ะ
เออเขาห้าวโคเขาห้าวคนร้อยอะเขาห้าว
อืม อันนี้อร่อยอยู่
อืม
ผัดกัน
อร่อยแล้วก็แปลกดี
โดยรวมแล้วอร่อย
ค่ะ ส่วนมาก เมนูแต่ละอย่างคือเขาจะใช้รากซูเป็นหลักเลยนะคะ อันนี้ลือ อันนี้ก็รากซู ผสมรากซู ลาบก็คือรากซูด้วยนะคะ มีใครสังเกตบ้างไหมคะ <chuckles>
อืม
แม้แต่น้ำพริกยังรากซูเลยนะคะ
แล้วชูหมด
มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
ค่ะ
เนี่ยอยู่
ที่
รากซู
หน้าข้างหน้าไงเ
เส้นๆนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะเส้นสีขาว
ส้นเส้นขาวๆอะครับ
ๆ ค่ะ
มาจากตลาด
โอเคนะคะ ก็ถือว่า โอเคใช้ได้นะคะ
หอมหอม
อาหารนี้เป็นอาหาร
ที่ละ
อ่าชาวอาข่าครั้งแรกที่ได้กินนะคะ
อืมมาก
บอกเลยว่าโอเค
เป็นเส้นขาว
สุดยอด อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นถ้วยจานนะคะเขาจะใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่หมดเลยนะคะนี่
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนถั่วงอกอ่ะแต่ว่า
ในการใส่ อ่ากับข้าว
อร่อยนะไก่
อืม ทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่า โอเค
อืม
ใช้ได้นะคะ
ไก่อร่อย ไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้นะคะก็กินข้าวอาหารพี่น้องชาวอาข่าเสร็จไปแล้วนะคะ น้องหอมบอกเลยว่าอร่อยอยู่นะคะ มันคล้ายๆอาหารที่บ้านน้องหอมเลยนะคะ แต่มันแตกต่างและดูพิเศษ อ่านะคะ ตรงที่ไม้ไผ่และ อ่าใบตองนี่แหละนะคะ แล้วก็บอกเลยว่ารสชาติก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านน้องหอมนะคะ
ใช่แล้วก็
ถ้าเป็นพี่น้องชาวไทยก็อาจจะแตกต่างเนาะเพราะว่าที่เมืองไทยนะคะ
บ้าใช่แล้วลอตเตอรี่
หรือว่าที่กรุงเทพอะเขาจะ
มันจะบอกต่อต่อ
<laughs> ใช่
กินอาหารเน้นน้ำตาลเป็นหลักอะไรอย่างงี้นะคะ น้ำตาลกับกะทิอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือเป็นอาหารของพี่น้องชาวเขานะคะ
อันนี้ประหยัดนะ ไม่เสีย
ก็คือจะเป็นรสชาติ
ประหยัดเอามา
บ้านๆนะคะ แบบที่อ่าที่บ้าน
เดี๋ยวผมดูหน่อย
ให้เป็นสไตล์เลย
น้องหอมที่เรากินเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้องหอมก็เลยดูว่ารสชาติไม่ได้แปลกมากนะคะ
พี่หลบหน่อยพี่ร้อนมือ
ก็เลยอ่าที่มันแปลกก็คือกระบองไม้ผอกเอ่อกระบองไม้ไผ่นะคะ กับใบตอง
กระบอกไม้ไผ่กระบอง
นั่นเองนะคะ กระบอง <chuckles>
กระบอกฮะ
กระบอกเหรอ
กระบองไว้ทำอะไรไว้
อ๋อกระบองไม่ใช่เอากระบอกกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ต้องเน้นภาษา
แล้วก็ใบตองอะไรเงี้ยสำหรับน้องหอมคือจะรู้ว่ามันพิเศษตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็น
เดี๋ยวดูที่เท่าไหร่
อาหารอาข่าครั้งแรกในชีวิตที่ได้ลองมาชิมนั่นเองนะคะ
อ่าผมเอาอันนี้ขายหน่อย ขายหกร้อยห้าสิบ
โอเคถือว่าอร่อยใช้ได้อยู่นะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้เขายังขายผมหกร้อยห้าสิบเอง
ก็พี่น้องนะคะ
อืม
พี่น้องชาวไทยเนี่ยแหละนะคะ ที่พามากินอยู่บ้านๆยังไม่เคยได้กินเลยนะคะ
ขอให้ผมถูกวันที่หนึ่งแล้วกัน
ได้กินค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอร่อยมากๆนะคะ
ผมออกอะไรวะ มีมี
ก็ <chuckles> ประมาณนี้ กินกันใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะคะ ลงไปในตัวเมืองแม่สายแล้วนะคะ ตอนนี้กินร้านอาหารที่บนดอยผาหมีนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ <chuckles> ก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่พาน้องหอมมากินอาหารที่บนดอยนี้นะคะ บอกเลยว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาถึงบนดอยผาหมีนี้นะคะ ทีแรกไม่ได้คิดว่าบนดอยนี้จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนที่ขึ้นมานี่คือทางชันมาก แล้วก็มีแต่ภูเขาอย่างเดียวนะคะ พอเราขึ้นมานี่คือมันเป็นสถานที่ที่แปลกหูแปลกตาจริง ๆนะคะ โอ้โห น่ารักจังเลยน้ำเต้า มันแห้งแล้วด้วยนะคะ <chuckles> โอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไว้ติดตามชมดูในคลิปหน้านะคะว่าน้องหอมและกับพี่น้องชาวไทยนะคะ เราจะไปกันที่ไหนต่อรอติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ